กจอกกรเจอกกระจอกอย่าบอกกูไม่ลงไอ้เหียไอ้สี่กะกระจอกกรอกจาเอ๊ะตลอดกระจเพื่อนเื่อนมึงวันเพื่อนอนมึงวาีเพื่อนมึงวาีกมึงก็มาสิอะี่มึงดิวา ูดในเกมดิว่าพ่อถอะมันพูดในเกมเสียงเสียงเล็กๆอ่ะกี้กี้ให้มาเปิดมไงอย่างเงี้ยทเสีก็พูดค้อมในเกมลมาสัตว์ให้มเปิดมไพร้อมกันในเกมมามาอย่าไปเสียเไอ้ตัวเอเดนบวกคือใครสัตว์มาๆมาเอเดมันไม่ได้แชร์จอต่อยไป่ล่าไอแชร์จอดิเงียเปล่าลีสัตว์ไยละมึง กูไงกับมึงเฮี้ยอะไรสัตว์กูไต่อย่ากูไ่เลยเล่าเฮี้ยอะไรกูไ right. ่กูเล่าไต่กดนอะกรไายยวเดียวเจ้าตัวมันมีอยู่ไ mm อ้ควายอเขาแบว่ากบบว่อเฮี้ยไอควายเสียงหลุดไอโง่นำเยอะบ้าไปนำเยอะหกสิบห้าส ถามสาิ่ชนะค่อยชนะเอ้ตีมาเอ,อ

ที่้าอวนอยากจะประชเยเห็นแต่ซิกในโทระทัถ้าต้องการให้กูไปเคียขอเบอร์กับเมียมึงทนเอ่เคดเอที่อฟังเไปอกม่มมน้าอมฮริคไม่ใช่เาีบอมาลิมก่าอาอเฮคต้มอาใแคมเป็นทพลิเพมีมแลังจฟังเพนี้ตัวจริงเออใน้างออการิงอยู่บนบ้านล่างพวกมึงฟันเปียกหรือว่ากลางวัน พี่กูออกไปเอางามาจากสามเหลี่ยมไม่ยอมให้คนในแกกูเดินยามเกียร์โนจับเพราะเด็กคุยโฟกูจะลุยคนทั้งสนามเปียกสุดไมยถ้าความตายเพรากูไม่กลัวบีชวันน้ำฝนซอสที่จะได้กลัวคอดแกงแต่ว่าแกมึงไม่ได้ชัวร์ควายล้วนมาเละลามึงไม่ใช่บัวควาย yeah now we running we r u n n i n shit man don't fuck with my gang man you fuck with my boy you fuck with me man คุยกระจอกไอสัตว์รู้มือด้วยไเฮียกระจอกไอคุยปาโคตรดีไม่ต้องไม่ปากดีคุยเลยสัตว์กระจอกไอเฮียสอยสองไอเฮียหนมือ่สทอน้องรู้มือเลยนอะไรวะเวกเวกบนอะไรวะเนหันหลังอยยนอย่าบนอย่าบนไอัอกอราร